เหลาแล้วแล้วก็จะอยู่ประมาณนี้ นี่มองเสมอบ่เสมอ นี่เหลาแล้วแล้วก็จะอยู่ประมาณนี้ตัวนี้คืองาคอยแหนงคอยนะ นี่มองหนามองอ่อน ความบางความหยังก็อยู่ประมาณนี้ เดี๋ยวที่ทำการใส่หัว จะอยู่ประมาณนี้ รับแรงบิดแรงหยังได้บ่ รับแรงดึงได้บ่คือสิขาดปอดเลยบ่ได้จังได แต่ว่ามันก็เหลาลวกๆไปแน่มันก็บ่ค่อยงามมันนะเพราะว่า มันเฮ็ดใจร้อนเหลาบางหันนี่ เฮ็ดจังสีมันกันนะ ทำการใส่ขั้นแล้วก็แกงเบิ่ง ทำการหยอดกาวใส่หัวเรียบร้อยเจาะรู เจาะรูทั้งสองรู ต่อไปก็เป็นการเฮ็ดเข้าบาน ตัวนี้สิเฮ็ดแกงเบิ่งซื่อๆว่ามันจะดัง หรือบ่ดังนะก็เลยสิบ่ทันได้เฮ็ดปราณีตเกี่ยวกับหัว ถ้าสนูมันสิดังนี่บ่ว่าสิเป็นแผ่นพลาสติกหรือว่าสิเป็นหวาย เฮ็ดแล้วปึ๊บแกงเบิ่งมันสิมีเสียงดังพลืดพลืดพลืด ดังพลืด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  มันสิมีเสียงออกนะมันสิมีโทนเสียง พลาสติกบาดนี่ถ้าเฮ็ดแล้ว มันแกงแล้วมันดัง พรึบพรึบ พรึบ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  อันนั้นดังยากแน่จักหน่อยนะ ผูกกับผูกธรรมดาบ่มีหยังหลาย ยากเบิด <coughs> เพราะว่าเราสิเฮ็ดทำการแกงเบิ่ง ว่ามันสิมีน้ำเสียง หรือไม่เป็นประการใดเสียนะ นี่แหละขั้นตอนในการเฮ็ดหัวสนูขอดตรงที่แล้วบ่มีหยังหลายเลยนี่ อืมเพราะว่าเฮ็ดดีแล้วมันก็บ่ทนขามขึ้นคือเก่า ส่วนมากมันบ่ขาดตัวนี้หรอกมันสิขาดเข้ามัน ตัวนี้คืออันต้องมัน เดี๋ยวก็ไฟลนบาด ลมแห้งก็บ่ต้องลน อืม บางคนว่าสอนเฮ็ดสนูแหน่ว่าซั่น มันก็จั่งใดล่ะ มันยากบ่มันก็บ่ยากดอกก็มีคนเฮ็ด หลายคนอยู่เฮ็ดคลิปเกี่ยวกับการเฮ็ดสนู ผู้คนว่าเฮ็ดจั่งใดก็บ่ดังว่า ทางดังน่ะมันดังแน่นอนแต่ว่ามันสิดังแนวใด มันดังในเสียงที่เราอยากได้บ่ นี่อีกแนวหนึ่ง อยากให้เสียง แต่อยาก ให้มันได้เสียงตามที่เราต้องการนั่น อันนี้ก็ต้องยากแน่จักหน่อยมันก็อยู่นำเปิ้นอยู่นำคันอยู่นำเข้ามีสามอย่างนี่ล่ะ สนูเบิ่งเด้อ อ่าปัจจัยมันที่ทำให้มันมีเสียงนี่หนึ่งเปิ้น สองเข้าคือคือเข้าสนู สามคันสนู สี่ก็คือหัวสนู ไอ้หัวนี่ มีหรือบ่มีบางเทื่อมันก็ยังดังแต่ว่าปัจจัยหลักๆสามอย่างก็คือเปิ้นคันเข้า มีสามมีมีสามอย่างนี่ เปิ้นดี เปิ้นบ่แข็งเกินไปบ่อ่อนเกินไป ก็ดังดี ดังม่วน เสียงเสียงออกได้ง่าย เข้าเข้าบ่หนาเกินไปเข้าพอดี นี่ มันก็สิดังดีโลดนะตอนแกงนี่ดังดีเด้แต่ว่าใส่เบามันได้เข้าเดียวแต่เสียงม่วนนั่น ถ้าเสียงหยาบๆอื้ออื้ออื้อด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 ื้อเสียงเร็วๆนี่มันบ่ค่อยขาดดอกแต่ว่ามันหังดังม่วนๆเพราะว่ารอบหมุนของของเข้ามัน รอบหมุนของเปิ่นมันหมุนไปบ่ได้เพราะว่าเข้ามันหนาจังซี่นะ คันแข็งบาดนี่คันคันแข็งคันอ่อนก็มีผล คัน ถ้าคันแข็งโพดเสียงมันก็สิลบเร็ว เพราะว่ามันมันสิถ้าถ้าคันแข็งนี่ก็เรียกว่ามันจะตึงเปิ้น ตึงเปิ้นไว้บ่ให้เปิ้นหมุนไปได้ไกลจังซี่นะ มันต้องการหมุนเปิ้น เปิ้นสนูต้องการหมุน เพราะว่าคันแข็งนี่มันก็เลยหมุนไปบ่ได้มันหมุนไปได้น้อยนึงมันก็หมุนกลับจังซี่นะมันก็เลยกลายเป็นเสียงตึ๊ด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 นี่ มีอยู่สามอย่าง เปิ้นคันเข้า ปัจจัยหลักๆของมันมีอยู่ซ้ำนี่ ที่เหลือก็เป็นการแต่ง อยากให้เสียงทุ้มบานี่อยากให้เสียงทุ้ม เอา ให้เพิ่มหัวใหญ่ๆขี้เพิงใส่หัวใหญ่ๆ ตัวนี้ เสียงสิออกทุ้มๆได้บานี่จากตอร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 อเอาเสียงใส่มันก็ตู้รูตู้รูตู้รูก็เรียกว่าเสียงหนาขึ้นจังซี่นะ อ่าเป็นลักษณะแบบนี้ คร่าวๆส่ำนี้ซะก่อนปัจจัยหลักๆในการเฮ็ดสนูสำหรับผู้ใหม่กำลังโอ้ คัน เปิ้นใบ ใบหมายถึงใบสนูแบบนี้นั่นเขาเรียกว่าเปิ้นภาษาอีสานเอิ้นเปิ้นใบ ใบหรือเปิ้นภาษาอีสานเอิ้นเปิ้น ภาษาอีสานเอิ้นเปิ้น ภาษากลางเขาเอิ้นกันเขาเรียกว่าใบ ใบหวายใบตาลใบ ก้านล้านใบล้าน ใบพลาสติก เขี้ยหมากแตก อันนี้ต้นค้อยนี่มีเจ้าแรกและก็เจ้าเดียวในโลกที่เฮ็ดนี่จักสิดังบ่ดัง <laughs> ขอบคุณพี่น้องผู้ที่ท่าเบิ่งอยู่เดียวนี่สำหรับคนที่กำลังเบิ่งอยู่เดียวนี่โอ้ยมีของรางวัลที่มอบให้ท่านเป็นพิเศษอยู่เดียวนี่ <laughs> อดสาเบิ่ง <laughs> มักอีหลีได้จังสิเบิ่งจังซี่นะ <laughs> เออ อันนี้กำลังเฮ็ดเข้าอยู่เดี๋ยวเฮ็ดเข้าเดี๋ยวสิใส่คันให้พี่ให้น้องเบิ่ง ว่ามันสิดังแนวใดดังบ่ดัง บ่ทันได้เฮ็ดดีปานใดแต่เฮ็ดพอคร่าวๆซื่อๆนะว่ามันสิเป็นลักษณะแบบใด เข้าก็บ่ได้ใส่หลายจังซี่นะใส่ สี่เข้าห้าเข้าสี่ สี่เส้นห้าเส้นว่าซั่นซะก่อน นะลองเบิ่ง ว่าถ้ามันบ่ดังใส่หลายมันเปลียงได้ซั่นดอกว่าบ่มีหยังเด้เลยนี่ อืมตั้งแต่เฮ็ดเบามานี่ซีซั่นนี่เหมือนกันไปเก็บ สองพัน แต่ซื้ออุปกรณ์มาเล่น เสียกก็ซื้อมาเทิงซื้อผิดซื้อถูก ซื้อนั่นซื้อนี่ซื้อกาวซื้ออู้ยหมดเก็บ สองพัน ถูกย้อนพุ่นเด้ ไอ้ขายสนูอันหนึ่งหวาน เว้ากันอันละสามร้อยก็เลยว่าตังให้เพิ่นไปใส่ซื่อๆดอกว่าซั่น ค่าส่งสนูกีดีอันเดียวนี่หนึ่งร้อยสามสิบบาทมันนี่พี่น้อง แต่ค่าส่งซื่อๆเด้นี่ ผู้ส่งสนูจนว่าผู้รับส่งจนว่าค่าส่งหนึ่งร้อยสามสิบเด้ สิส่งอยู่บ่มันแพงเด้ว่าซั่นเออส่งโลดว่าซั่น ก็ไปซื้อท่อเท่าอีกท่อหกหุ่นมาใส่ เส้นละสี่สิบบาทตัดครึ่งหนึ่ง ก็ซ้ำว่าค่าท่อก็ยี่สิบบาท ค่าส่งก็หนึ่งร้อยสามสิบบาทก็เป็นเท่าใดล่ะหนึ่งร้อย ห้าสิบ หนึ่งร้อยหกสิบ ค่ามอไซค์ไปส่งอีกห้าสิบบาทฟาดเข้าไปสองร้อยกว่าพุ่นเด้ตั้งแต่ค่าส่งสนูซื่อๆก็ได้บ่ทันได้มีกำไรอิหยังเลยค่าค่าแห้งบ่ทันมี เลยเอาเพิ่นสองร้อยไว้ตังให้ไปใส่ซะว่าซั่น เอฟ ซี เฮ็ดจังได๋ได้รับปากเพิ่นแล้วว่า สิส่งให้ดอกว่า สิ่งอุบลก็บ่ทันได้ไปตัดหอดไม้มาเฮ็ดคันให้เพิ่นอยู่ เลยว่าส่งไปให้เพิ่นซะว่า บ่มักทาหยังดอกมักทาแต่เพิ่นถามเนาะ เก็บปลายทางบ่ลูกพี่ <laughs> ว่าว่าโอนโอนโอน โอนเอาแต่ค่าของซื่อๆดอกสองร้อยฟ้าวโอนมาเด้อ <laughs> ถ้าเราได้เบิ่งคลิปนี้สั่นดอกว่า เออ ฟ้าวเอาไปปล่อยเดี๋ยวมันสิเบิดลมก่อนนะสิ <laughs> ดังม่วนบ่ม่วนแล้ว แต่ว่าใส่เบามันบ่ฟังอยู่เด้ล่ะ ขนาดเมตรแปดสิบ บ่ฮู้ว่าเขาขายกันคัน คันจักบาทนะ ก่อนที่สิเอาเปิ้นนี่ นี่ไปใส่คันนี่ คันนี่มันคันเมตรเก้าสิบนี่ เดี๋ยวสิแกงให้ฟังซะก่อน เปิ้นนี่ขนาดสิบห้ามิล แต่มันบาง นี่คืออาการลักษณะสนูตัวนี้เป็นลักษณะอาการคันแข็ง แล้วก็เข้าหนา เพราะว่าเข้าใส่สิบเซน คันแข็งเข้าหนา เสียงมันสิเป็นแบบนี้บาด เสียงมันสิเป็นเร็วๆเบิ่งเด้อ สิแกงให้ฟัง ยังตัวนี้ โอ้ แมวฟาดแต่หู โอ้ โอ้ย เลียดออกและบาด โอ้ย หาเอ้ย บ้านบ่เคยแกง โอ้ โอ้ สนูเลี้ยงมาใส่แต่หูว่าหั่นนี่ ว่ามันไก่ถืกหัก <laughs> โอ้ย ตัวนี้มันหลวมรวย ขาดสิกบ โอ้ ขาดสิเก็บเนาะผากเลย <laughs> เบิ่งเบิ่ง เบิ่งเบิ่งไหม มันเป็น มันยาว มันละสนไปไอ้ดออันนี้มันหั่น โอ้ เจ็บหู นี่คืออาการคันแข็งหรือเข้าหนา คันแข็งเข้าหนามันอยู่ประมาณนี้ เสียงมัน นี่คันแข็งเข้าหนา เสียงมันสิเร็วๆเนี่ย ถ้าเฮาเหลาคันลงอีก หรือเฮาลดเข้าลงอีก ให้เข้ามันน้อยลง เสียงมันก็จะเยินขึ้น เสียงมันจะยาวขึ้นจังซี่นะ นี่คืออาการผู้ใดเฮ็ดสนูกำลังเฮ็ด อ่า เจอลักษณะอาการแบบนี้ ก็คือว่าเข้าแข็งไปจังซี่นะ คันแข็งไปประมาณนี้ แต่ส่วนทั้งนี้และทั้งนั้นก็คือ คันแข็งนี่ อย่าเฝ้าไปเหลาให้มาแก้เข้าซะก่อนจังซี่นะ มันต้องสัมพันธ์กัน ทั้งนี้และทั้งนั้นก็คืออยู่ที่ประสบการณ์เป็นตัวแปร <laughs> ถ้าเฮาเหลาคันลงแล้ว ถ้าเข้า ถ้าคันมันอ่อนแล้วบาดนี้ มันคันอ่อนเกินที่มันสิตึงเปิ้นสนูได้บัด เวลาแกงมันสิดังพรึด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 มันสิบ่ตื้อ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 ได้บัด เวลาแกงไปมันสิพรึดพรึดพรึด นั่นคือคันอ่อน อันนั้นมันสิลด มันสิลดเข้าลงแล้ว มันก็บ่ดัง เพราะว่าความตึงของ ความตึงของเปิ้นบ่เพียงพอ เพราะว่าคันมันอ่อนจังซี่นะ เอาเว้าหลายใจห่างใส่เปิ้นได้บัด ลางคนก็สิว่าจันแม่นข่อยนายเจ้าเว้าหลายว่าซั่น <laughs> แทนที่สิฟ้าวเฮ็ดนี่ยังเว้าหลายอยู่ ใส่เข้าห้าเส้นเป็นด้ายสี่ บ่ได้ต้มพี่ต้มน้องเลยนี่นี่ยังเดิมๆอยู่นี่ เป็นสูตรแหนงไม้ค่อย เหลาแล้วใหม่ๆนี่นี่บ่ทันแห้งพอกระเทือน มันแห้งปานใดอะนะ แห้งพอส่ำหนึ่งนี่นี่ หัวก็บ่ทันได้เหลาแต่ว่าใส่คันร่อง นี่อยู่ประมาณนี้ เล่งแล้วก็อาดลาดอยู่เด้นี่นี่ คืออยู่เด้ทรงคืออยู่เด้ แต่ว่ามันสิดังหรือบ่ดังครับบ่ทันรู้ นี่ บ่ทันได้แต่งได้หยังอะนะแกงบาดนี่ มิดจันรัน มันบ่หมุนตัวนี้ มัน มันดังปึ๊บปึ๊บ มันบ่หมุน มันหมุนอยู่แต่ว่ามันบ่บิด ความแข็งของเปิ้นมันหลาย มันก็เลยบ่บิดเพราะว่ามันเป็นเนื้อไม้ นะ มันอยากดังอยู่แต่ว่าเปิ้นมันบ่สามารถบิดไปได้จังซี้นะ อืม บ่ดังเลย มันดังพรึบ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  คือ เวลาที่มันหมุนนี่เปิ้นมันบ่สามารถที่จะบิดโตได้จังซี้นะมันแข็ง มันสิหมุนไปนำกันจังซี้นะนี่ มันสิหมุนไปนำกันลองซองลองซองมันสิพลิกไปจังซี้นะ มันสิบ่บิดน่ะนะเวลาถูกลมถูกหยังเปิ้นมันบ่บิด เพราะว่ามันแข็งเป็นเนื้อไม้ มันมีอาการเหมือนกับตอนที่เอาไม้ไผ่มาเหลา มันสิดังผลึบผลึบผลึบ คือมันสิหันไปจังซี้นะ มันสิบ่บิดโตเป็นเกลียวนะ สบแล้วคือสิบ่ดัง บ่สมค่าเหลาเลย อ่าเผาไฟเท่านี้คันแนว <laughs> บ่ดังบ่ผ่านเด้อ บ่คือเขี้ยหมากแตก หรือเอาเครือหมากแตกเฮ็ดที่แรกมันก็สิดังสิอยู่บ่ตอนที่บ่ทันแต่งมันสิดังผลึบผลึบผลึบอยู่บ่แม่นนะ แต่ว่าก็สิถิ่มไว้นี่ล่ะเปิ้นนี่บ่ทันได้เฮ็ดหยังให้มันแห้งซะก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวจั่งสิมาแต่งใหม่นะ ลองเบิ่งห่ามื้อนี้มันบ่อยากดังมื้ออื่นห่ามันอยากดังสินะ <laughs> เอาสรุปแล้วมื้อนี้ก็แกงให้เบิ่งส่ำนี้มันบ่ดังมันดังผลึบผลึบผลึบอยู่ ขอบคุณสำหรับพี่น้องที่ท่าเบิ่งจนจบ <laughs> บ่ได้ต้มได้ตั๋วกันเด้นี่ของแท้ <laughs> ก่อนสิจบคลิปนี่ขอถาม มีผู้เบิ่งจนจบคลิปอยู่บ่คลิปนี้ <laughs> ผู้ใดเบิ่งจนจบคลิปนี่คอมเมนต์มาเบิ่งกันนะ <laughs>